เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้นำเรือไปพายในแม่น้ำน่าน ตั้งแต่บริเวณจังหวัดน่าน <coughs> ไปจนถึงวัดท่าทอง ซึ่งเป็นการพายเรือในตอนนี้นะครับ คือแม่น้ำน่านตอนที่หก ซึ่งตอนนี้ผมระบุตอนได้ เพราะว่าในแม่น้ำน่านผมคงจะไม่พายเพิ่มอีกแล้วล่ะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือสะพาน <coughs> ของถนนสายหนึ่งหนึ่ง ถ้าไปทางด้านตรงข้ามเลยนะไปด้านทิศใต้นะครับ ก็คือจะไปทางกรุงเทพ จะไปทางพิษณุ จะไปทางพิษณุโลกครับ ใช่ แต่ถ้าไปทางด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จะไปทางเด่นชัย ผมได้นำรถบรรทุกเรือบนหลังคามาจอดทางด้านทิศเหนือ ของแม่น้ำน่าน แล้วก็จอดรถในแบบเช่นนี้นะครับ ก็เพื่อให้มันใกล้ๆแม่น้ำหน่อย ไม่ต้องลากเรือมากนัก แต่สังเกตที่ล้อหน้านะครับ ถ้าจอดเรือใกล้แม่น้ำนั้น มันจะมีสามอย่างที่ต้องทำก็คือหนึ่งหมุนพวงมาลัยให้สุดไปทาง ทางด้านใดด้านหนึ่ง ถ้ารถมันไหลไปแล้วมันจะไม่ตกแม่น้ำนะครับ และมันก็จะไหลยากถ้ามัน เพราะว่ามันล้อมันขบมัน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 บิดตัวอยู่ ประการที่สองก็คือเบรกมือต้องดึงไว้ ประการที่สามก็คือต้องใส่เกียร์จอดไว้ด้วยนะครับ และจากนั้นผมก็เอาเรือลงที่แม่น้ำมันก็ลงใกล้ๆไม่ไกลนักนะครับ ผมก็ถ่ายภาพไปที่บริเวณสะพานแล้วฝั่งตรงข้าม <coughs> ครับ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือสวนสาธารณะ แล้วก็ผมก็เอาเรือลงเอาสัมภาระลง แล้วก็พายไปทางด้านทิศใต้ มุ่งหน้าไปทางแม่น้ำไปทางนครสวรรค์แล้วครับ แต่มันอีกไกลนะครับ อีกหลายร้อยกิโล แต่ก็วันนี้เราเป้าหมายก็เราของเราก็ไปที่วัดท่าทอง ผมก็พายเรือไปเรื่อยๆ แม่น้ำน่านนี้เป็นแม่น้ำที่ผ่านตัวจังหวัดอุตรดิตถ์ ผมจึงขออธิบายมากหน่อยก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็คือวัดคุ้งตะเภา เป็นวัดใหญ่ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่บนวัด วัดอยู่ทางด้านซ้ายมือเรา พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็พายผ่านไปเรื่อยๆ แล้วเราก็มาถึงสะพานของวัดท่าเสา ถ้าไปทางด้านขวามือตามภาพนะครับ ก่อนก็จะเป็นวัดท่าเสาและไว้วัดท้ายตลาดอยู่ทั้งอยู่ตรงมีสองวัดติดกันด้านในนะครับ เราเราพายเรือลอดใต้สะพานไปทางขวาก็เป็นเครื่องสูบน้ำเพื่อจะนำไปใช้ใช้ทำประปานะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์โชคดีนะครับ มีแม่น้ำน่านไหลผ่านและน้ำก็จะ มีจำนวนมากอยู่เสมอเลย เพราะว่าทางด้าน หลังนะที่ผมพายทางด้านหลังผมเนี่ยนะครับที่ผมพายมาแล้วนะ มันก็จะเป็น เขื่อน ผาจุกเลยเขื่อนผาจุกไปทางด้านเหนือก็จะเป็นเขื่อนใหญ่คือเขื่อนสิริกิติ์ และข้างหน้านั้นนะครับไปจนถึงพรหมพิรามก็จะมีเขื่อน นเรศวร เพราะฉะนั้นในแม่น้ำน่านจึงเป็นแม่น้ำที่มีน้ำค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีเครื่องสูบน้ำอยู่เป็นระยะสูบน้ำเพื่อด้วยไฟฟ้าเพื่อไปใช้ในการเกษตร แล้วเราก็มาถึงสะพาน ชื่อว่าสะพานน่านนาทีฤดีเปรม หรือสะพานซอยท่าอิฐ รถยนต์ข้ามได้ แล้วก็พายลอดผ่านไป ทางด้านขวามือเรานั้นนะครับก็จะเป็นแนวของทางรถไฟ แล้วก็มีสถานีรถไฟศรีละอาดแล้วก็สถานีรถไฟ อุตรดิตถ์เรียงๆกันอยู่ สถานีรถไฟศรีละอาดค่อนข้างจะเป็นสถานีที่ใหญ่เพราะเป็นชุมทางมีอุปกรณ์มากมาย สถานีอุตรดิตถ์ก็อยู่ในตัวจังหวัดก็จริงครับแต่ว่าเป็น อยู่ในตลาดนะครับค่อนข้างจะแออัดเหมือนกันนะครับ เราก็พายเรือไปเรื่อยๆ มีวัดใหญ่ทางขวามือนะครับ ตรงนั้นเขาเขียนว่าแพท่าเหนือนะครับ ให้ท่านชมภาพไปเรื่อยๆนะครับ และเราก็มาถึง สะพาน พาดวารี ซึ่งเป็นสะพาน ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็มีท่าสำหรับเอาเรือลง ก็น่าจะเป็นทางท่าของทางราชการนะครับ แล้วก็จะมีวัดหมอนไม้ อยู่ตรงเชิงสะพาน ทางด้านซ้ายและด้านขวาก็มีคลองหรือว่ามีลำธารเข้ามาเชื่อมต่อกับแม่น้ำน่าน และในช่วงนี้ก็จะมีคลองชลประทานออกจากแม่น้ำน่านไปด้วยเพราะแม่น้ำน่านนั้นถูกยกระดับ น้ำในแม่น้ำน่านนั้นถูกยกระดับขึ้นสูงไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะจ่ายน้ำออกไปทางด้านข้างได้ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำสำหรับทางการเกษตรแต่ไม่ใหญ่นักนะครับอันนี้ถือว่าเล็กมาก น้ำก็เชี่ยวแต่ไม่น่ากลัวแล้วครับ ถ้าเราพร้อม เริ่มจะมีเรือดูดทรายจำนวนมากเลยเรียงๆกันไป ที่เห็นเป็นท่อนี้ก็คือท่อสำหรับเขาดูด เอาน้ำเอาทรายมาดูดขึ้นมาจากหัวดูดที่อยู่ในเรือแล้วก็เอาขึ้นไปบนตลิ่ง แล้วก็พ่นทิ้งลงไปบนพื้น น้ำก็จะไหลออกไปทรายก็จะกองอยู่ อันนี้ก็ นาทีสายทอง ชื่อเรือ เรือเหล่านี้ต้องจดทะเบียนนะครับอันนี้ก็มีเลขทะเบียนเรือกำกับอยู่เลย เป็นตัวสีขาวอยู่ทางด้านซ้าย เป็นแนวเลยนะครับ ท่านก็ชมความงามของธรรมชาติริมแม่น้ำน่านไปนะครับ ชอบภาพไหนก็หยุดได้นะครับอันนี้ก็ปลูก ข้าวโพดไปเป็นแถวเลยนะครับทางด้านขวามือที่ลอยอยู่ตรงนั้นก็คือฟองน้ำ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ แล้วก็มีตัว ชีพขาวบินอยู่หน้าน้ำนะครับ แล้วก็บางทีก็ตกลงมาในน้ำมันก็ตายแล้วด้วย เพราะว่าชีพขาวนั้นเป็นแมลงที่อยู่ใต้น้ำถึงเวลาผสมพันธุ์เขาก็ลอกคราบบินขึ้นมาข้างบนพอผสมพันธุ์เสร็จเขาก็ลงไปในน้ำใหม่ ก็ตายแล้วแล้วก็ไข่แล้วก็ตาย ระหว่างนั้นนะครับก็อาจจะมีนกโดยเฉพาะ นกนางแอ่นบินมาโฉบเอาไปกิน ตรงไหนที่มีนกนางแอ่นก็แสดงว่าตรงนั้นนะครับมีชีพขาว เพราะฉะนั้นเห็นชีพขาวบินปุ๊บปุ๊บอยู่เหนือน้ำนะครับก็ไม่ต้องไปช่วยเขานะครับมันเป็นธรรมชาติของเขา เราก็พายเรือมาจนถึงสะพานวัดท่าทอง สะพานนี้ก็เป็นสะพานที่ ค่อนข้างจะสร้างมานานแล้วนะครับเพราะว่าโครงสร้างนั้นจะเป็นเสาที่ตอกตอกตอกลงไปแล้วก็ มีการเอาซีเมนต์มาเทให้เป็นแท่นแล้วก็ทำเป็น ต่อหม้อสะพานขึ้นไปนะครับ สังเกตจากสะพานสมัยใหม่นั้นก็จะใช้วิธีการเอาเสาตัวต้นใหญ่ๆเลยนะครับเป็นปักลงไปลึกๆเลยนะครับวิธีปักของเขาก็คือใช้วิธีการ เอาท่อขนาดกลมๆขนาดใหญ่ๆอัดลงไปนะครับแล้วก็ดูดน้ำเอาทรายขึ้นมาแล้วก็เทซีเมนต์ลงไปนะครับเท่าที่ผมเห็นนะครับ และสะพานวัดท่าทองนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะตัดเป็นคลิปเป็นการพายเรือในแม่น้ำน่านตอนที่หก ส่วนระยะต่อไปนั้นผมยังไม่ได้หยุดการพายเรือ ตอนต่อไปก็จะเป็นการพายเรือจากวัดท่าทองไปจนถึงอำเภอตรอน ซึ่งมีระยะทางก็อีกประมาณเกือบยี่สิบกิโลเมตรเหมือนกันนะครับ ถ้าทำคลิปต่อจากอุตรดิตถ์ไปถึงตรอนก็คงจะยาวนะครับ และในช่วงนี้ก็เป็นการพายเรือ น่าจะเป็นการพายเรือครั้งสุดท้ายของแม่น้ำน่าน เพราะทางด้านล่างนั้นผมได้พายไปตลอดหมดไปแล้วนะครับ แต่เวลาท่านชมคลิปนั้นท่านก็ชมได้เลยนะครับ ตั้งแต่คลิปตอนที่หนึ่งตั้งแต่ตั้งแต่ที่เมืองจังมานะครับ ไล่มาเรื่อยเลยนะครับ ระยะทางที่พายไปเนี่ยก็ประมาณสามร้อยกว่ากิโลนะครับ ในเฉพาะแม่น้ำน่านเนี่ยนะครับ ก็เป็นแม่น้ำหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่จะเครียดใจดีใจนะครับ ที่สามารถพายได้ ก็เป็นอันว่าการพายเรือของผมในแม่น้ำน่านตอนที่หกนั้นระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นการพายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ